ขับต่อไปอีกสิบสามกิโลเมตร
โอ้บรรยากาศสวยมากๆเลยนะครับทุกคน สลามสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ฉะเชิงเทรานะครับทุกคน ก็บรรยากาศตอนนี้สวยมากๆเลยนะครับข้างๆเราก็จะมีแบบนาเลยนะครับสองข้างทางนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงนะครับเรากำลังจะเดินทางไป ร้านคาเฟ่ดูปลานะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ เขาบอกว่าที่นู่นสวยนะครับจะมีร้านอาหารแล้วก็จะมีปลาให้เราดูด้วยนะครับแบบธรรมชาติจริงๆนะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละระหว่างทางก็ประมาณนี้สวยจริงๆนะทุกคนได้บรรยากาศโคตรแบบ โคตรแบบธรรมชาติแบบเรียวๆนะทุกคนก็ขับไม่ไกลจากกรุงเทพนะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะจากที่ผมอยู่ที่แถวลาดพร้าวนะทุกคน บรรยากาศตอนนี้นะครับฝนตกนะทุกคน โอ้รู้สึกเหมือนกลับบ้านเลยนะทุกคนแบบบรรยากาศได้มากเลย ได้ฟีลแบบเหมือนอยู่ชนบทนะทุกคน ฝนตกด้วยอากาศเย็นสบายนะทุกคนดูโหย โคตรดีเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนาก็จะดูโล่งๆหน่อย ตอนนี้เราขับรถมาถึงแล้วนะครับทุกคนที่ร้านดูปลาคาเฟ่นะครับทุกคนที่ฉะเชิงเทรา ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะทุกคนก็ตอนนี้ฝนตกนะฝนตกก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ เรื่อยๆนะตอนนี้เดี๋ยว เราลงไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปสั่งอาหารกินกันก่อนนะเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายบรรยากาศเก็บภาพอะไรอย่างงี้ไปดูปลากันนะทุกคนวันนี้พาเด็กน้อยมาด้วยนะทุกคนนี่ไง เดี๋ยวไปดูปลากันวีดาด วีดาดตื่นแล้วมาชาอัลลอฮ์โอเคทุกคนอันนี้บรรยากาศร้านนะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับทุกคน อันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะครับผมตอนนี้เราถึงแล้วฝนตกด้วยนะทุกคน นี่ครับผม สวัสดีครับ ครับผม <laughs> โอเคทุกคนถึงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขอถอดแมสก่อนนะทุกคน ตอนนี้ฝนตกนะ ก็สั่งอาหารกินก่อนนะ เดี๋ยวเรามาชิมส้มตำไข่เค็มนะครับ นี่ทุกคนดูไข่เขาหั่นมาแบบนี้น่ากินมากเลยนะทุกคน อืม อร่อยนะทุกคนอร่อย ผมชอบนะอร่อย แล้วก็ไม่เผ็ดมากด้วย แบบกลางๆ อืม โอเคครับทุกคนตอนนี้ ทำดีละ อิ่มท้องเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยว เราไปดูปลากันต่อนะทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศด้านนอกกันนะทุกคนว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงโอเค ไปกันครับผม นี่เขาให้ อาหารปลามาด้วยนะครับสองถุงเขาบอกให้เราหยิบไปแล้วก็ไปให้ปลาได้เลยนะทุกคน นี่หยิบมาแล้วนะครับสองถุงเดี๋ยวเราไปให้ปลากันนะทุกคน โอเคไปกันเลย โอ้สวยนะเดี๋ยวถ่ายมุมนี้ก่อนนะทุกคน นี่ เนี่ยข้างบนเห็นไหมลูกกับภรรยาผมอยู่ข้างบน โอเค บรรยากาศตรงนี้สวยมากๆเลยนะแบบบรรยากาศธรรมชาติจริงๆนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยนะทุกคน <coughs> วันนี้คือแบบว่าฝนตก อากาศเย็นสดชื่นเลยนะทุกคน ขอถอดแมสนะทุกคน โอเค วิดาตเป็นไงบ้าง นี่นะอาหารปลาเดี๋ยวเราแกะกันนะเดี๋ยวโยนให้อาหารกัน ฮะ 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 วิดาตจะไปสิ
Sini dek. Okey, okey. Jadi adik adik.
ฮะ pergi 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 tangan ya pergi tangan ya.
Baik.
Ha ha. Ha. Pergi adik, pergi adik.
Ikan tengok ikan banyak.
Weh.
อันนี้เป็นปลาคาร์ฟนะทุกคน ตัวใหญ่เลยนะทุกคน
Dia nak lepas ni.
ฮ่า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 
Ha, lepas, lepas, lepas.
เอาไป
Lepas.
เอาไป อ่า
Lah aku apa ya?
อืมอืมอืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในต่อนิดนึงนะว่าข้างในมีอะไรบ้างเขาจัดสวนเป็นยังไง โอเค แบ๊ เท nak Cina hai. โอเค อันนี้เราเอาไปให้อาหารสัตว์ฝั่งนู้นนะทุกคนเขาให้แจกฟรีด้วยนะทุกคนตะกร้าหนึ่งเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับดูปลานะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับก็ถือว่าโอเคร้านสวยอาหารอร่อยแล้วก็มีปลามีสัตว์ให้ชมด้วยนะทุกคนก็
ห้าร้อยเมตร ขับตรงไปตลอด
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนโอเคสลามอะลัยกุมสวัสดีครับผม
บนทางหลวงชนบทชชสี่พัน